กลับมาช่วงนี้ไปดูเรื่องของแป้งนาโหนดบ้างนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยถูกนำตัวเข้าเรือนจำบางขวางแล้ว แต่ว่าประเด็นที่เราจะขยายกันในวันนี้ก็คือว่าด้วยความที่แป้งนาโหนดเนี่ยเป็นนักโทษที่หลบหนีคดีทีนี้อุกชะกันด้วยนะคะ
อุชกัน
ไปอยู่ในเรือนจำแล้ว เห็นว่าจะต้องมีการขังเดี่ยว จะถูกตัดสิทธิ์อะไรบ้างของความเป็นนักโทษ
ครับแล้วจะขังเดี่ยวทีนี่ขัง3 เดือนเลยจริงหรือเปล่า
แล้วความรู้เรื่องความเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงเนี่ยมีความพิเศษกว่าปกติยังไงพูดคุยกันเลยนะคะ กับนายแพทย์สมภพสังคุดแก้ว ท่านเป็นหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์และเป็นโฆษกกรมราชทัณฑ์ด้วย ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านโฆษกค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณป้าคุณกวางนะครับและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตถามเป็นความรู้นะคะ ว่าเรือนจำความมั่นคงสูงมีความพิเศษกว่าปกติยังไงบ้างคะท่านคะ
ความมั่นคงสูงเนี่ยนะครับก็จะมีความพิเศษทางด้านของกายภาพของเรือนจำนะครับเช่น ในเรื่องของ กำแพงก็ดีเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆที่จะต้องมาใช้ ในสถานที่การควบคุมตรงนี้นะครับว่าต้องมีความมั่นคงที่สูงอย่างเงี้ยนะครับ
ครับซึ่งในประเทศไทยเรามีเรือนจำความมั่นคงสูงนี่แค่5แห่งเองเหรอครับท่านครับ
เป็นเรือนจำความมั่นคงสูงสุดนะครับ5แห่ง
สูงสุด
อ๋อ
สูงสุดครับ
ครับสูงสุด
สูงสุด
ครับกำแพงก็
แล้วเรือนจำ
5 แห่งนี่หมายถึงว่า5 ภูมิภาค
จะสูงกว่าปกติใช่ไหม ครับ
5ภูมิภาค
อ๋ อ
อ๋อความมั่นคงสูงสุดเรือนจำบางขวางนี่เป็นความมั่นคงสูงสุดไหมคะ
ครับ เรือนจำกลางบางขวางก็เป็นเรือนจำความมั่นคงสูง
แต่ไม่สูงสุด
อ๋อมีสูงกับสูงสุด
อืม
ครับมีสูงสูงสุด
แต่อันนี้คือ อ๋
นะครับ
ครับแล้วทำไมสุดท้ายถึงเลือกบางขวางเป็นที่คุมขังแป้งนาโหนดครับเพราะว่าความคุ้มกันมันสูง
อ
เรือนจำ
เพียงพออย่างนี้ครับ ครับ
ครับเรือนจำกลางบางขวางเนี่ยคือ ในสมัย ยุคเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูง
อืม
ความมั่นคงสูงสุดเนี่ยเพิ่งมาเกิดมาหลังๆนี่เองนะครับมีการเพิ่มเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้าไป
อืม ครับ
นะครับ
อ๋อเพราะ
คำว่าเทคโนโลยีคือ
ส่วน เรือนจำกลางบางขวางเนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศว่าเป็นสูงสุดแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยก็คือสูงสุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารับ
ค่ะ
อ๋อ
ผู้ต้องขังเนี่ยจนถึงประหารชีวิตจะต้องอยู่ที่บางขวาง
ค่ะ
ครับ
ขอขยายเรื่องเทคโนโลยีนิดนึงหมายถึงว่ามีกล้องอยู่ในนั้นมีอะไรอีกคะที่เป็น
ฮะ
ครับเช่นกล้อง
ความแตกต่าง
เช่นสายไฟฟ้าแรงสูงซึ่งอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าตัวกำแพงจะต้องมีสายไฟฟ้าอีกทบหนึ่งถูกไหมคะ
ข้างบน ครับ
ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นก็คือการคุ้มกันมันจะค่อนข้างสูงสุดและการที่จะหนีออกมาเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆถ้าเป็นเรือนจำที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้แล้วเจ้าหน้าที่เองก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าถูกฝึกมาพิเศษด้วยหรือเปล่าครับ
ยากมาก ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างตัวเสี่ยแป้งอะค่ะถือว่าเป็นผู้ต้องขังที่แหกคุกไปหนีคดีไปแล้วอย่างเงี้ยพอกลับเข้าไปอีกถูกตัดสิทธิ์เรื่องไหนบ้างไหมคะ
อืม
หรือก็ปกติ
การตัดสิทธิ์ตอนนี้เนี่ยในกระบวนการรับตัวนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าการ หลบหนีหรือการแหกหักเนี่ยนะครับ มันเป็นสองกรณี
ครับ
กรณีของ หลบหนีจากภายใน ซึ่งหมายถึงว่าเรือนจำนะครับ หรือหลบหนีจากภายนอกก็เช่นสถานพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนของเรือนจำเนี่ยเรื่องของความมั่นคงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการหลบหนีจากภายในจะไม่ค่อยมี
ครับ
ก็จะมีแต่ภายนอก
อืม
ซึ่งเรามันมีปัจจัยหลายอย่างที่มาเสริมทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้อย่างมั่นคงนะครับ เช่นโรงพยาบาลอย่างเงี้ยก็เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะ
ครับ อืม
ทางกายภาพมันไม่ได้เลยนะครับ ว่า
ครับ
จะเป็นเรือนจำหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะเป็นสถานพยาบาลเพราะ
อืมอืม
ครับ
ฉะนั้นทางกายภาพก็สามารถเปิดโอกาสหรือช่องทางอะไรให้กับกลุ่มคนที่มีความคิดที่จะหลบหนีได้ง่ายกว่าแค่นั้นเอง
ครับ
ค่ะ
นะครับ
พูดถึงโรงพยาบาลขออนุญาตถามต่อเลยแล้วถ้าหลังจากนี้ในแป้งมามุกเดิมอีกป่วยอยากออกไปรักษาข้างนอก
หรือนักโทษคนอื่นไหมที่เขาใช้อุบายนี้อ่ะ
แบบนี้ครับ แบบนี้อ่ะก็ได้นักโทษคนอื่นก็ได้ไม่ใช่ในแป้งก็ได้คนอื่นก็ได้
อืม
นะครับทางกรมราชทัณฑ์จะดูแลเรื่องนี้ยังไงครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ควบคุมไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องคือเรามีการวางมาตรการไว้หมดนะครับ การที่จะส่งผู้ต้องขังป่วยออกไปสักคนหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการตรวจ การดูแลจากบุคลากรทางสาธารณสุขเช่นแพทย์พยาบาลประจำเรือนจำก่อน แล้วก็ความเห็นของแพทย์พยาบาลที่ให้การตรวจรักษาในเบื้องต้นนั้นน่ะ เห็นว่ามีความจำเป็นหรือเกินศักยภาพ ก็จะมีการเสนอให้ขออนุญาตจากผู้บัญชาการเรือนจำเพื่อที่จะส่งออกไปสถานพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่า หรือโรงพยาบาลภายนอกนะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นวิธีการคัดกรอง
ค่ะ
ซึ่งถามว่ามี ในกลุ่มผู้ต้องขังที่สามารถที่จะ เสแสร้งหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าไอ้ สิ่งที่เราตรวจเนี่ยมันเป็นอาการนะครับในทางการแพทย์ส่วนการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมหรือที่จะ
ครับ
confirm ว่าเป็นอะไรกันตรงนั้นเนี่ยที่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่พิเศษก็ต้องจำเป็นต้องออกไปข้างนอกตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนออกไปข้างนอกปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าทางแพทย์พยาบาล
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาส ครับ
ของโรงพยาบาลนั้นเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องอยู่รักษาในโรงพยาบาลเขาก็จะเป็นเรื่องของดุลพินิจของแพทย์
อืม
ที่จะทำการรักษาเราไม่สามารถที่จะเอาตัวเขากลับเรือนจำได้อยู่แล้วตรงนี้
ก็แล้วแต่เคสด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ขอกลับมาที่แป้งนาโหนดค่ะเสี่ยแป้งตอนนี้อยู่ในแดนกักโรค10 วันแล้วก็จะไปขังเดี่ยวใช่ไหมคะเอา
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการเข้าไปขังเดี่ยวเนี่ย
ถูกต้องหรือเปล่าคะ
จะต้องขึ้นกับคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยก่อนนะครับ
ครับ
อ๋อ
อ๋อเพราะฉะนั้นยังไม่ได้สรุปเรื่องนี้
ค่ะ อา
ครับว่าทางคณะกรรมการเนี่ยมีความเห็นจะลงโทษทางวินัย
ครับ
อืม
ครับ
อย่างไรเพราะของแป้งนาโนดเนี่ยยังถือว่าเป็นผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีระหว่างอุทธรณ์ฎีกานะครับ
อืม ครับแต่คดี
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น
มันก็เยอะมากเลย
ไอการที่จะ ลงโทษทางวินัยเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งก็คือการไปอยู่ห้องขังเดี่ยว
ค่ะ
ครับ
นะครับสองก็จะเป็นเรื่องของการตัดงดการเยี่ยมญาติอะไรอย่างนี้
อ
อืม
นะครับ
ืม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาแต่ว่าที่มีกระแสข่าวออกมาว่าแป้งนาโหนดจะถูกขังเดี่ยวอย่างน้อย3เดือนก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าคณะกรรมการพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่ทำที่ผ่านมาต้องมีบทลงโทษทางวินัยถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว
แล้วตอนนี้ญาติยังมาเยี่ยมได้ไหมคะ
เห็นบอกว่าต้องรอ10 วันปะ
ตอนนี้ยังให้อยู่ระหว่างการกักโรคอยู่นะครับ
อยู่ในแดนกักโรคอยู่
เออครับ
สภาพจิตใจหรือสภาพร่างกายของเสี่ยแป้งเป็นยังไงคะตอนนี้พอทราบไหม
ครับ เมื่อวานนี้นะครับตอนรับตัวเนี่ยทางเรือนจำก็รายงานมานะครับก็มีการตรวจร่างกายทั้งสุขภาพจิตก็ ทั้งสองอย่างนะทั้งกายทั้งใจด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ประเมินแล้วโดยนักจิตวิทยาในเรื่องของจิตใจนี่ก็แป้งเขาก็ปฏิเสธ ในเรื่องของโรคซึมเศร้าหรือการใช้สารเสพติด
ครับ
ปฏิเสธทุกอย่างนะครับทางกายก็เรามีการเอ็กซเรย์มีการบันทึกภาพนะครับเพราะว่าเราก็ กลัวเหมือนกันว่าก่อนก็มามีสภาพเป็นเช่นไรนะครับก็มีการตามระเบียบของเราก็จะตรวจทั้งร่างกายด้วยก็ปฏิเสธเรื่องของโรคประจำตัวนะครับ
ครับ
อ้าวแล้วที่เป็นความดันเห็นมีข่าวว่าเป็นความดันต้องกินยา
ครับ ตรวจเมื่อวานนี้ไม่มีนะครับ
อ๋อไม่มีเรื่องนี้
ปกติดีนะครับ
อาจจะตื่นเต้นเป็นบางช่วง
ไม่เคยได้ยินว่าเขาเหมือนกินยาก็ความดันใช่ไหม
<laughs> เคยต้องกินยาลดความดันใช่ไหมทีนี้ท่านโฆษกสามารถยืนยันไปกับญาติๆนะครับของตัวในแป้งนาโหนดเองได้ว่าณตอนนี้ผู้ต้องหาปลอดภัยดีมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้ความยืนยันเรื่องความปลอดภัยได้
ปลอดภัยดีครับ ได้ครับใช่ครับ
ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอตอนนี้ก็เหลือประมาณ9วันถ้าผ่านตามกระบวนการทุกอย่างเสร็จญาติก็จะสามารถเยี่ยมได้ตามปกติถูกไหมครับเว้นแต่คณะกรรมการพิจารณาแล้วลงโทษให้งดเยี่ยม
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งค่ะถ้าสมมุติว่าญาติของเสี่ยแป้งอาจจะมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเสี่ยแป้งทางราชทัณฑ์จะมีการให้ความมั่นใจและความสบายใจกับญาติๆยังไงได้บ้างคะ
ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับก็ต้องเรียนว่า ในระบบของเรานั้นได้วางมาตรการ ไว้เป็นอย่างดีนะครับเพราะเราก็กังวลเหมือนกันในเรื่องของการทำร้ายตัวเองก็ดีหรือถูกผู้อื่นทำร้ายตรงนี้ นะครับ
ครับ
ก็มีการจัด มีเจ้าหน้าที่ เพิ่มเวรยามเพิ่มหมายถึงว่าเพิ่มความ เพิ่มกำลังมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเฝ้าระวัง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมอะไรต่างๆของเขาที่อาจจะมีแนวโน้ม
ครับ
ที่จะทำร้ายตัวเองหรือมีผู้ต้องขังอื่นตอนนี้เนี่ยห้องกักโรคเขาก็อยู่คนเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างเคสที่เวลาไปห้องขังเดี่ยวเหมือนเราดูในหนังอะเนอะปกติเขาจะมีมินิมัมไหมคะว่าไปขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ยต้องกี่วันหรือกี่เดือนแล้วมีกล้องข้างในด้วยจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับต้องบันทึกหมดนะครับ เพราะว่า
ครับ
ถือว่าเป็น บุคคลซึ่งอยู่ในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงานเนี่ย
อืม
จะเกิดอะไรไม่ได้ขึ้นมาเลยเกิดขึ้นมาก็จะเป็นปัญหาขึ้นมาครับ
ครับ
ค่ะขั้นต่ำเข้าไปอยู่กี่เท่าไหร่คะ
ครับ
หรือแล้วแต่เคสคะ
ขั้นต่ำขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะครับ
ครับ
อ๋อ
ว่าเขาจะพิจารณาว่าเท่าไหร่1 เดือน2 เดือนหรืออะไรก็ว่ากันไป
เพราะว่าการอยู่คนเดียวนานๆเนี่ยอาจจะมีผลต่อสุขภาพจิตได้
ห้องมันเป็นห้องแคบๆเหมือนในหนังใช่ไหมอะท่านโฆษกแบบเล็กๆอย่างนั้นเหรอ
ห้องเล็กๆฮะ
ครับ
ก็อยู่ได้คนเดียวนะครับ
ครับ
เป็นขังเดี่ยวก็มีของเราเนี่ย
ก็คือแค่จะไม่ได้มีโอกาสเจอเพื่อนไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับใครแต่ก็มีเตียงนอนปกตินะครับมีที่สำหรับขับถ่ายปกติ
เป็นมาตรฐาน ใช่ครับ ครับมีห้องน้ำในตัว
อ๋
ครับ
ครับ
อค่ะ
ได้ครับก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับข้อมูลเช้าวันนี้ถ้ามีอะไรเราอาจจะขออนุญาตติดต่อไปใหม่นะครับท่านโฆษกครับ
ขอบคุณนะคะท่านโฆษกค่ะ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ